นางสาวสุพัชชาชูเสียงแจ้ว อาจารย์ประจำสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและผลิตภัณฑ์ประมง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มทร.ศรีวิชัยตรัง ลงพื้นที่ติดตามดูความก้าวหน้า โครงการวิจัยการพัฒนาระบบการเลี้ยงหอยนางรม แบบความหนาแน่นสูง เพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนลุ่มน้ำปะเหลียน ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ด้วยการถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมบ้านแหลม ซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่งอาศัยของหอยนางรม หอยแมลงภู่ในธรรมชาติแหล่งใหญ่ ที่ชาวบ้านมักดำน้ำและงมหาเป็นประจำ แต่การหาในธรรมชาติมีวันหมดหายไปหากไม่อนุรักษ์ ชาวบ้านจึงเสริมอาชีพในชุมชนด้วยการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังแหล่งใหญ่ของลุ่มน้ำปะเหลียนจังหวัดตรัง ทั้งเลี้ยงหอยนางรม หอยแมลงภู่ และปลากระชังทุกชนิด สำหรับการเลี้ยงหอยนางรมที่ชาวบ้านเลี้ยงกันเอง ใช้วิธีเลี้ยงแบบแปะเบี้ยกับปูนซีเมนต์ โดยการนำหอยนางรม2ตัวมาแปะติดกัน แล้วผูกเชือกเลี้ยงอนุบาลไว้ในกระชัง เมื่อถึงเวลาก็เก็บขายแต่ได้น้อย มทร.จึงถ่ายทอดงานวิจัยส่งเสริมการเลี้ยงในตะกร้า และแบบตะแกรงคอนโด 3 ชั้น เพื่อเพิ่มจำนวนผลผลิต โดยได้ปริมาณหอยนางรมเพิ่มขึ้นกว่าเดิม 7-8 เท่า หรือประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ตัวต่อ1กระชัง จากเดิมที่เลี้ยงหอยนางรมแบบแปะเบี้ยกับปูนซีเมนต์ ซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมได้จำนวน 1,000 ถึง 2,000 ตัวต่อกระชัง ซึ่งผลผลิตหอยก็มีความสมบูรณ์ไม่แตกต่างกัน และได้ในปริมาณที่มากกว่า โดยการเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตัวเท่าเม็ดทราย ความรอดสูงประมาณ 80% เท่ากับแบบดั้งเดิมที่ชาวบ้านเลี้ยง แต่เมื่อสามารถเพิ่มปริมาณได้ 7-8 เท่า และยังทำให้หอยนางรมมีขนาดใหญ่ และสามารถส่งขายได้ในราคาที่สูงขึ้น จะยิ่งเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรสูงขึ้นด้วย และอนุรักษ์หอยนางรมในธรรมชาติให้เพิ่มปริมาณสูงขึ้นด้วย เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของทะเล จากผลการดำเนินงานจึงมีการวางเป้าหมายเพื่อพัฒนาขยายพื้นที่ในการเลี้ยงหอยนางรมไปยังชุมชนต่างๆ ซึ่งได้ทำการศึกษาระบบนิเวศและคุณภาพของน้ำที่เอื้อต่อการเลี้ยงหอยนางรม เพื่อส่งเสริมและการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดตรังต่อไป ด้านนายเลิศโรยอุตระเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมชุมชนบ้านแหลมอำเภอกันตังจังหวัดตรังกล่าวเพิ่มเติมว่าการเลี้ยงแบบที่มทร.มาถ่ายทอดวิชาให้สะดวกกว่า สามารถเลี้ยงหอยขายได้ทั้งปี และต่อกระชังได้มากกว่า ได้ขนาดหอยนางรมตามที่ตลาดต้องการ ซึ่งขณะนี้ราคาตัวละประมาณ 10-20 บาท อีกทั้งยังไม่มีสารเคมีตกค้าง สร้างความพึงพอใจให้กับชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมบ้านแหลมเป็นอย่างมาก
ตัวนี้ก็คือในส่วนของการพัฒนา เพิ่มความหนาแน่นนะคะเพิ่มความหนาแน่นในการเลี้ยงหอยนางรมอะค่ะเพราะเนื่องจากว่าในปกติ ที่เกษตรกรเลี้ยงอยู่ในชุมชนบ้านแหลมลุ่มน้ำปะเหลียนนะคะจะเป็นการเลี้ยงแบบ ดั้งเดิมก็คือการแปะปูนนะคะแปะปูนแขวนพวงค่ะก็คือพวงหนึ่งอ่ะ จะได้ประมาณ10ตัวถึง12ตัวนะคะในกระชังขนาด9ตารางเมตรสามารถที่จะแขวนได้100ถึง200พวง เขาคิดเป็นจำนวนตัวเนี้ยประมาณ 2,000 ตัว 1,000 ถึง 2,000 ตัว แต่เนื่องด้วยเราก็มองว่าเราน่าจะมีการพัฒนาหรือว่ายกระดับตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ลองงานวิจัยตัวนี้ค่ะ เป็นแบบตะกร้าพลาสติก 3 ชั้นนะคะ ซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ลูกหอยได้ 150 ตัว 3 ชั้นก็คือ 1 ชุดเนี่ย จะได้ 450 ตัว ก็คิด ใน 1 ตารางใน 1 กระชังหรือว่า 9 ตารางเมตรเนี่ยเราสามารถแขวนพวกตะกร้าชุดนี้ได้ถึง 25 ชุดนะคะ คิดเป็น 7,000 เกือบจะ 8,000 ตัว และอีกแบบหนึ่งก็คือแบบตะกร้าแบบตะแกรงนะคะ แบบตะแกรงแบบเลื่อน 3 ชั้นเหมือนกัน ปริมาณลูกหอยก็เหมือนกัน ก็คือได้ประมาณแต่ขนาดของจำนวนของตะแกรงที่จะแขวนนะคะจะน้อยกว่านิดนึงจากตะกร้าจะได้ 25 ชุด ตะแกรงเราจะได้แค่ว่าได้ 16 ชุด แต่เมื่อคิดปริมาณของลูกหอยที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากดั้งเดิมที่เกษตรกรเลี้ยงอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณของลูกหอยได้ถึงประมาณ 7-8 เท่านะคะ เราก็มองว่า
อืม
7-8 เท่าตรงเนี้ยอัตราการรอดก็มีความใกล้เคียงกันกับการเลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่แล้วที่เกษตรกรเลี้ยงอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจากที่เราทดลองมาอัตราการรอดถึงประมาณ 80% ด้วยซ้ำทีนี้เราก็มองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ปริมาณของลูกหอยเพิ่มขึ้นถึง 7-8 เท่าจากเกษตรกรเลี้ยงอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ตรงนี้ค่ะขึ้นมาให้กับเกษตรกร ในชุมชนด้วย หรือว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรม หรือกลุ่มเป้าหมายที่ สนใจนะคะ สนใจในการเลี้ยงหอยนางรมเพิ่มเติมอ่ะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ